สวัสดีครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EartVer กันอีกแล้วนะครับ ก็ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาสรุปอัปเดต One Piece นะครับผมนะอ่าไม่ใช่อัปเดตเก้านะ อัปเดต One Piece นะครับ แต่ก็เทียบได้ว่าเป็นอัปเดตใหญ่อีกอัปเดตหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับก็ได้ทำการลบ ดี โอ ไปแล้วนะครับนะอีเวนต์แล้วก็ริมูรุวาเลนไทน์ด้วยนะครับผมนะ ตอนนี้เลเวลก็จะตันอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย นะครับผมนะ ก็เพิ่มมาพันเลเวลเนาะ อ่า แล้วก็ตอนนี้นะครับได้มีการเปลี่ยนระบบ จี พี เอส ใหม่ด้วยนะ แล้วก็เปลี่ยน ยู ไอ หลาย ๆ อย่างเลยนะครับนะ อ่า เปลี่ยนไอคอน เปลี่ยนอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ระบบ จี พี เอส ก็จะเป็นรูปแบบใหม่นะครับนะ อ่า โอเคนะครับสำหรับระบบ จี พี เอส ใหม่นะ ก็เมื่อคุณคลิกไปที่ตรงนี้ปุ๊บ มันจะไม่มีแบบว่าลูกศรเหลืองๆรอบตัวแล้วนะครับนะ มันจะขึ้นบอกจุดเลยนะครับ ว่าเราอยู่ใกล้อยู่ไกลแค่ไหนนะ แล้วก็มีลูกศรเขียวๆชี้อยู่นะครับ อย่างเช่นตรงนู้นเลยนะครับ นะ ก็ถ้าเราเข้าไปใกล้มันก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมไปให้ดูนะ ก็ซึ่งเวลาที่เราเข้าไปใกล้ๆแล้วเราไม่ต้องไปกดปิดไอ้ จี พี เอส นะครับ มันจะปิดให้ Auto นะครับ นี่ มันจะบอกว่าคุณได้ถึงที่หมายแล้วนะครับนะ แล้วก็จะปิดไปให้เลยนะครับนะ ไม่ต้องมาปิดแบบอัตโนมือเหมือนแบบว่า patch ก่อนๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับระบบ จี พี เอส ใหม่นะ ต่อมานะครับก็จะเป็น ยู ไอ ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวรีวิว ยู ไอ ใหม่เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Star Token นะ ก็จะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับสำหรับ Star นะ เออจะเปลี่ยนเปลี่ยนแค่ไอคอนเฉยๆรูปดาวนะครับเนี่ยเป็นดาวรูปแบบใหม่นะครับ แล้วก็ในนี้ก็จะเปลี่ยนด้วยนะ อ่า เป็น ยู ไอ ใหม่นะครับไอเลือกดาบออกมาสุ่ม Star นะครับ นะ ก็กดสไตล์ตรงนี้เพื่อสับเป็นหมัดนะครับนะ ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมดูง่ายกว่าเดิมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Star เนาะ โอเค ต่อไปก็เป็น ยู ไอ พวกอาวุธอะไรพวกนี้นะครับ ก็เปลี่ยนมาแบบว่ามีรูปแบบนี้แล้วนะครับนะ แล้วก็จะมีปุ่มให้ equip นะครับ ถ้าเราต้องการใช้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ทั้งหมัดทั้งดาบเลยนะครับ มีไอคอนแบบนี้แล้วนะครับนะ โอเค อ่ะ ต่อมานะครับ จะเป็นเอ่อระบบ emote นะครับ ซึ่งแต่เดิมมันจะต้องพิมพ์คำสั่งเอานะครับนะ ทับ e ทับอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าตอนนี้จะเป็นแค่การกดตัว B แล้วนะสำหรับในคอมนะครับ กดกดตัว B เลยนะครับ แล้วก็เลือกท่าเต้นได้เลยเนาะสำหรับในมือถือก็จะมีปุ่มขึ้นมาให้อยู่นะครับนะ ก็ลองกดกดดูสักปุ่มหนึ่งนะครับนะโอเคเนี่ยกดแล้วก็เต้นได้เลยนะครับ บางท่าก็มีเพลงนะครับ บางท่าก็ไม่มีเนาะอ่าก็ตอนนี้นะครับก็ได้มีผลใหม่ตื่นแล้วนะครับนะ ซึ่งก็คือผลแมกมานั่นเองนะครับนะ ก็วิธีทำก็คล้ายๆเดิมเลยนะครับ ไปลงดันอยู่ที่เกาะไอเกาะโดนัทนะครับนะ ก็จะมี raid ใหม่เพิ่มเข้ามาเนาะ ตอนนี้จะเป็นดันที่ยากที่สุดนะครับนะ ก็ยิ่งอันหลังๆลงไปเรื่อยๆ มันจะยากขึ้นเรื่อยๆนะครับนะสำหรับดันแล้วก็ได้ของขึ้นปะของเยอะขึ้น ใช่นะครับ จะได้ของเยอะขึ้นตามนี้เลย อันแรกก็หนึ่งแสนสองแสนแล้วก็มาสามแสนนะครับ ความยากก็ด้วยนะเออจะเพิ่มไปตามลำดับนะครับนะเลือดมอน damage มอนอะไรอย่างงี้นะครับนะก็เมื่อได้ของครบแล้วก็เอามาคุยกับตรงนี้เลยนะครับนะ อ่าแล้วก็จะได้ผลแมกมาตื่นมานะครับ มาเดี๋ยวรีวิว skill เลยละกันอ่ะโอเคนะครับสำหรับ skill แรกนะครับ เป็นการปล่อยอะไรสักอย่างไปข้างหน้าอย่างนี้นะครับนะครับต่อไปท่าสองนะครับ เป็นการ วางพื้นมากๆอย่างนี้เลยนะครับนะอ่าประมาณนี้ ถือว่าวงก็ใช้ได้อยู่นะครับ เอ โอ อี เนาะ ใช้อีกรอบนี่ประมาณนี้เลย นะครับนะต่อไปเป็นท่าที่สามนะครับเฮ้ยอันนี้ผมไม่ได้อัพ stat นะเออ damage เลยเบาหน่อยนะครับ อ่าต่อไปท่าที่สามนะครับ อ๋อเป็นท่าบินนะโอเค ก็จะประมาณนี้เลยนะครับเราจะแปลงเป็นผลแล้วก็บินไปนะครับก็ ถือว่าเป็นผลที่บินได้นะครับนะแต่ว่าไม่ไวเท่าแสงนะโอเคต่อมาก็ skill สุดท้ายซึ่งผมคิดว่ามันก็ใครใครที่อยากเอาไป AFK ก็คิดว่าน่าจะได้อยู่นะอ่ะ skill ที่สี่นะครับ ปึ๊บอ่ะจะเป็นการ summon อ่าภูเขาไฟออกมาอย่างนี้เลยนะครับนะแล้วก็ damage กระจายแบบโห โคตรโคตร เอ โอ อี อ่ะนะครับนะ เออแล้วก็อยู่นานด้วยนะนี่ถ้าอัพผลนี่น่าจะแรงนะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับผลแมกมาตื่นนะครับผมนะต่อมานะครับก็ได้มีการ buff กิฟเปียนะครับนะ buff damage ทุก skill นะครับแล้วก็ได้มีการ buff พวก star ด้วยนะครับนะให้ damage แรงขึ้นนะครับหลังจากที่ nerf ไปนะครับแต่ว่าไม่ได้ buff ทุกอันนะ buff บางอันเท่านั้นนะครับก็มาอ่านกันใน update log ในเกมเอาเองแล้วกันนะครับนะหรือว่าใครอยู่ใน Discord ก็อ่านกันเองนะครับต่อมานะครับที่สำคัญเลยอันนี้น่าจะมีคนบ่นเยอะนะครับนะครับก็เป็นการ nerf ยูตะนะครับนะ skill C ที่มันจะตัดเลือดของทุกอย่างนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ nerf ไปตอนนี้ก็จะตัดเลือดเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าจะตัดน้อยลงนะครับเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะลดลงไปครึ่งหนึ่งนะครับอ่าเอ้ยลืมบอกไป ลืมบอกไปนะครับสำหรับเรื่อง rate นะตอนนี้ใน ในดันไหนก็ตามครับทุกดันเอ่อมันจะ drop เหล็กด้วยนะครับนะสำหรับเจ้าตัวออกนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่าต่อไปก็จะไปถึง main หลักแต่ว่าไม่หลักสุดนะครับนะอ่าเป็นดาบแชงนะครับผมนะก็จะเป็นระดับ mythic นะครับเดี๋ยวผมบินไปที่เกาะแชงก่อนนี่ตรงนี้เลยนะครับเป็นเกาะกะโหลกนะครับก็มีใน จี พี เอส เหมือนกันนะครับนะโอเค ก็ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นจุดเกิดของแชงนะครับนะก็ก็ใช้ของประมาณนี้เลยนะครับก็นี่นะครับโอกาสทุกอย่างที่ drop จากแชงนะครับจะมี Star Token นะครับแล้วก็มี drop soul แล้วก็ drop กิฟฟอนนะครับกิฟฟอนนี่ก็คือดาบแชงนั่นเองนะครับนะอ่าแล้วก็จะมีอันที่ drop ยากที่สุดนะครับก็จะเป็นฮาคิราชันนะครับผมนะเนี่ยในอัปเดตนี้มีเพิ่มฮาคิราชันมาด้วยนะครับนะ เออก็จะ drop ยากหน่อยนะครับสำหรับอันนี้แต่ว่าสำหรับใครที่อยากได้ฮาคิราชันแบบว่าตีอันนี้ไม่ออกสักทีก็สามารถซื้อได้เลยนะครับนะที่ shop ตรงนี้เลยนะครับนะซื้อได้เลย ไม่จำเป็นต้องพึ่งดวงนะครับนะพึ่งตังโอเคนะครับก็เดี๋ยวรีวิว skill ของไอ้นี่เลยแล้วกันนะครับนะไอ้ กิฟฟอนอ่ะโอเคนะครับสำหรับ skill แรกของดาบกิฟฟอนนะครับนะมา ปึ๊บอาจจะเป็นการ slash สองทีไปข้างหน้าอย่างนี้เลยนะครับนะ เดี๋ยวใช้อีกรอบแล้วกัน ฮึบฮึบอ่ะประมาณนี้นะครับนะโอเคต่อมา skill ที่สองนะครับ อ๋อจะเป็นการฟันขึ้นแบบว่าพายุไปข้างหน้าเนาะ อ่ะประมาณนี้ถือว่า cooldown ก็ไวอยู่นะเออ skill แรก skill สองนะครับเนี่ย โอเคมา ต่อมาครับ skill ที่สามนะครับผม อาจจะเป็นการ เรียกสายฟ้าออกมาผ่าแบบนี้เลยนะครับซึ่ง damage นี่มันไม่ได้แบบว่าอยู่ตามจุดสายฟ้าที่มัน random นะครับนะคือแบบว่ามันจะอยู่ทั้งวงเลยนะครับนะไม่ได้ตามจุดสายฟ้านะจะอยู่ทั้งวงรอบตัวเราเลยนะครับ ไอสายฟ้าคิดว่าเป็นแค่เอฟเฟกต์เฉยๆแล้วกันนะครับนะเอาไว้แบบเท่ๆนะครับแต่ว่าจริงๆ damage มันโดนรอบตัวเราเลยนะครับ นะเรื่อง hitbox นะเออโอเคต่อมานะครับจะเป็น skill สุดท้ายของดาบกิฟฟอนนะครับ ซึ่งก็คือฮาคิราชันนั่นเองนะครับแต่ว่าฮาคิราชันนี้จะไม่เกี่ยวของแบบว่าใน game pass นะอันนี้จะเป็นของดาบนี้เฉยๆนะครับซึ่งก็คือฮาคิราชันของแชงนั่นเองนะครับก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับกดปัง นี่ก็จะประมาณนี้นะครับฮาคิราชันของแชงนะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับดาบกิฟฟอนนะครับผมนะโอเคมา ต่อมาก็รีวิว skill ฮาคิราชันเลยแล้วกันนะครับอ่ะก็ในคอมนะครับถ้าคุณมีฮาคิราชันก็กดตัว H นะครับผมนะ ส่วนในมือถือก็จะมีปุ่มขึ้นมาให้นะเออ โอเคก็ สำหรับฮาคิราชันนะครับ มันจะมี damage ด้วยนะครับนะซึ่ง damage จะแรงตามเลเวลของตัวละครเรานะครับนะก็ถ้าเลเวลเยอะก็จะ damage แรงนะครับนะเออ แรงขึ้นเรื่อยๆนะครับตาม patch ไปถ้าเลเวลเพิ่ม นะครับความสามารถของมันก็มีการ stun ด้วยนะครับนะมาก็กดเลยแล้วกัน อ่าก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับฮาคิราชันนะครับผมนะ ก็อันนี้เราไม่จำเป็นต้องสนเรื่อง stat เลยนะครับเพราะว่ามันจะแรงตามเลเวลตัวละครเรานะครับนะเออ ก็ถือว่าแรงนะครับนี่ขนาดเวลยังไม่ตันนะเนี่ยก็อันนี้จะแรงขึ้นตามฉายาด้วยด้วยนะครับไอฮาคิราชันนะครับนะ damage โอเคอันนี้มันไม่ stun เพราะว่ามันตายไปเลยนะครับนะเออก็ ถ้าใส่ศัตรูที่มันแบบว่าไปตีบอสอะไรเงี้ยมันถึกก็จะโดน stun นะครับอ่าตอนนี้นะครับบอส dragon ที่มัน drop skill นะครับก็จะเกิดจากห้านาทีนะครับกลายเป็นสามนาทีนะครับผมนะแล้วก็ตอนนี้นะครับบอสที่เกิดตามเวลานะครับอย่างเช่นมีฮอกแล้วก็ไอ Royal Boss นะครับก็จะไม่มีแล้วนะครับนะ จะกลายเป็นการ summon ออกมาแทนนะครับนะ ต้องใช้ที่ summon ในการเสกออกมาเพื่อตีนะครับนะก็ Royal Boss นี่จะเปลี่ยนชื่อเป็น Royal Tempest ด้วยนะเอออ่ะก็สำหรับที่ summon นะครับก็จะเป็น Summon Orb นะเออก็วิธีการหา Summon Orb นะครับก็คือมีสองวิธีนะครับนะก็วิธีแรกนะครับก็ได้จากการ AFK เลยสำหรับคนขี้เกียจนะครับก็สามารถตกปลาเอาได้เลยนะครับจะได้จากกล่องนั่นเองนะครับนะ แต่ว่าไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะก็ต้องใช้ดวงอีกทีนะครับเนี่ย ก็ในกล่องนี้ก็จะมีโอกาส drop Star Token แล้วก็ Summon Orb นะครับนะก็สุ่มไปแล้วก็มีไม่ได้อะไรด้วยนะครับเนี่ยเมื่อกี้ผมได้ Summon Orb แหละ ประมาณนี้เลย ส่วนวิธีที่สองนะครับอ่าโอเคนะครับสำหรับ อ่าวิธีการได้ Summon Orb แบบว่าสำหรับคนที่แบบว่า ไม่อยากเสียเวลา AFK หรือว่าอยากได้เลยนะครับ ก็ มาคุยที่ Bounty Man ที่เกาะกลางตรงนี้เลยนะครับนะก็กดคุยไปครับ อันนี้ต้องต้องเลเวลประมาณนี้ขึ้นด้วยนะครับ สี่พันสองร้อยห้าสิบ นะ ถึงจะรับ quest ได้นะครับ ก็กดตัว E คุยไปนะครับ แล้วก็จะมี บอสขึ้นมานะครับ ก็ มันจะมีจุดอยู่นะครับ แดงๆก็ดูรอบตัวเอานะครับนะ จุดแดงๆเป็นเป้าหมายแบบนี้นะครับ ก็ให้เราไปฆ่านะ อันนี้ก็คือเราจะการันตีได้ Summon Orb ทุกคิวเลยนะครับ เมื่อเราไปฆ่ามันได้เนาะ ก็ quest นี้นะครับจะมี cooldown อยู่ สาม นาทีนะครับนะ ซึ่งต้อง on อยู่ในเซิร์ฟเท่านั้นนะครับ ถึงจะนับ cooldown ต่อ ถ้าออกเซิร์ฟแบบว่าออกเซิร์ฟเข้าใหม่มันจะไม่นับ cooldown นะ ต้องอยู่ในเซิร์ฟ สาม นาทีเท่านั้นนะครับ นะเมื่อ quest เสร็จก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับนะอันนี้ก็คือสำหรับวิธีที่ สอง นี่สำหรับคนที่แบบว่าขี้เกียจขี้เกียจ AFK นะครับ แบบว่า มีเวลาว่างเล่นเกมอะไรเงี้ยก็มาไล่ทำได้นะครับนะ เพราะมันการันตีแล้วแค่ทุกๆ สาม นาทีเท่านั้นนะครับนะส่วนวิธีสุดท้ายนะครับ วิธีที่ สาม ผมลืมพูดไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือ อ่ะตรงนี้ก็จะเป็นเกาะ summon นะครับนะ ตรงนี้เลยนะครับนะ ก็กดเข็มทิศมาดูได้นะ มันจะชื่อว่าอะไรวะ เกาะ summon มันจะชื่อว่า อ้าวอ๋ออันนี้นะครับสีฟ้าอันแรกอ่า วิธีที่ สาม ที่ผมว่าเมื่อกี้นะครับ ก็ จะอยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับนะ สำหรับคนที่แบบว่ามี Robux เหลือๆแบบว่าขี้เกียจไปไล่ตีทำ quest หรือว่า AFK อะไรเงี้ย ก็สามารถใช้ Robux ซื้อ Summon Orb ได้นะครับนะเออซื้อแล้วก็จะเข้าตัวเลยนะครับ แล้วก็เอามาใช้เสกได้เนาะ ก็ Summon Orb ก็สามารถเสกได้ สอง ตัวนะครับ ก็จะเป็น Royal Tempest นะครับแล้วก็เป็น Mihawk นั่นเองนะครับ แล้วก็จะใช้พวกเบลีกับ Ruby ด้วยนะ แต่ว่าไม่ได้เยอะมากนะครับอ่ะนะครับแต่ผมจะเสกบอส Mihawk ออกมาให้ดูแล้วกันนะครับนะอ่ะปึ๊บ เมื่อเสกก็จะเกิดข้างล่างตรงนี้เลยนะครับนะก็ไม่สามารถเสกซ้อนได้นะ ก็เมื่อมีคนเสกอยู่มันจะบอกว่าบอสได้ถูก spawn แล้วนะครับนะนะเสกซ้อนไม่ได้นะครับโอเคสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับจะ drop Green Orb แล้วก็ฉายา ของมันนะครับ แล้วก็ที่เพิ่มมาใหม่ก็จะมี upgrade shard นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เลยนะครับนะแล้วก็ Dark Blade ก็โอกาสเท่าเดิมนะครับโอเค ซึ่ง upgrade shard เอาไว้ทำอะไรก็อ่ะซึ่ง upgrade shard นะครับก็เอาไว้ทำเอาไว้ทำทูโยรุนั่นเองนะครับ ซึ่งจะเป็นดาบที่เก่งที่สุดในอัปเดตนี้นะครับนะก็ไอ้ Dark Blade เนี่ยมันไม่ใช่โยรุนะครับ มันเป็นแค่ Dark Blade เฉยๆนะครับนะส่วนทูโยรุก็คือที่มีฮอกถืออยู่ตรงนี้เลย ก็เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่าเนาะเออ ก็ไปที่เกาะกลางนะครับนะอ่ะก็จะอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับไอ ที่ทำทูโยรุนะซึ่งก่อนที่จะทำทูโยรุได้คุณก็ต้องมี Dark Blade ก่อนนะครับไม่จำเป็นต้อง วี สอง นะแค่มี Dark Blade เฉยๆนะครับอ่าแล้วก็มากดรับ quest ตรงนี้นะครับนะก็สมมุติว่าคุณยังไม่มีดาบนะครับก็กดคุยแล้วก็จะได้ quest มานะครับนะก็ตอนนี้ผมรับไม่ได้นะก็จะเกี่ยวกับอัปเกรด shard ไอ้เมื่อกี้แหละนะครับนะก็วิธีการทำก็ประมาณนั้นนะครับนะไม่ได้ยากมากหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมไม่เคยทำกูเสกนะครับส่วนทางลัดในการได้ทูโยรุนะครับก็จะอยู่ใน shop ตรงนี้เลยนะครับนะ <laughs> ในราคาแปดร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะครับซึ่งอันนี้สามารถซื้อข้ามไอ้ Dark Blade ได้เลยนะ ไม่จำเป็นต้องซื้อ Dark Blade ก็ได้นะครับหรือว่าถ้าใครแบบว่า คิดว่าอันนี้มันแพงนะครับก็ซื้อ Dark Blade แล้วก็เอามาทำทูโยรุนะครับอันนี้ถือว่าคุ้มๆเลยนะครับนะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับทูโยรุนะวิธีการทำนะครับนะเดี๋ยวก็รีวิว skill เลยแล้วกันก็อันนี้ขอโทษทีนะครับที่รีวิวอย่างละเอียดไม่ได้นะวิธีการทำเพราะว่าผมรับ quest ไม่ได้ได้ดาบมาแล้วนะครับโอเค <coughs> มาครับก็สำหรับ skill แรกของดาบทูโยรุนะ เออโมเดลก็จะเป็นแบบโยรุแบบโยรุจริงๆเลยนะครับนี่ นะครับนะ โอเค มาก็สำหรับ skill แรกนะครับ อ๋อจะเป็นการตวัดดาบแบบว่ารอบตัวนะครับนะ แบบว่าฟันทีหนึ่งนะครับ ปึ้งอย่างนี้นะครับผมนะ ก็ถือว่า เอ โอ อี ก็ใหญ่อยู่นะครับนะ เนี่ยตรงนี้ยังโดนเลยดูดิ ใช้ได้นะครับต่อไปก็เป็น skill ที่สองนะครับ อาจจะเป็นการฟันรัวๆรอบตัวนะครับนะ เนี่ยประมาณนี้เลยก็วงกว้างอีกแล้วนะครับนะดาบนี้บอกเลยว่าอย่างโกงนะครับ skill สองอีกรอบดิ ครับ โอ้โหกว้างจ้า ไป skill ที่สามนะครับจะเป็นการ slash ไปข้างหน้า นะครับเป็นตัว X นะครับผมนะก็ถือว่าใช้ได้นะครับนะ skill ก็ใหญ่อยู่นะครับจะใช้อีกรอบนะครับนะครับ ก็ได้อยู่นะครับเออ มาต่อมา skill สุดท้ายละ skill ที่ โอ พี ที่สุดของไอ้ดาบ เล่มนี้นะครับผมนะซึม อ่านี่เลยนะครับก็จะเป็นการฟันรัวๆแบบว่า โคตรพ่อโคตรแม่รัวนะครับนะแล้วก็วงโคตรกว้างด้วยนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับดาบทูโยรุเนาะ ก็อันนี้ไม่ได้ติดดาวอะไรนะครับถ้าติดดาวก็น่าจะ damage แรงขึ้นไปอีกนะครับผมนะเดี๋ยวใช้อีกรอบดิ skill มันเฟี้ยวดีนะครับนะแล้วก็วงโคตรกว้าง ครับ นี่ประมาณนี้เลย โคตรตึงโคตรอันตรายนะครับนะก็ไอ้ดาบอัปเดตดาบในอัปเดตนี้มันอยู่ถาวรนะครับไม่ได้เป็น limited หรือแต่อย่างใดนะครับนะก็หาได้ตลอดนะครับนะโอเคต่อมาครับก็ถึงอย่างสุดท้ายแล้วก็คือฉายานั่นเองนะครับนะ ฉายาที่เพิ่มมาในอัปเดตนี้จะมีอยู่สองอันนะครับอันแรกก็คือคุณจะได้จากการที่คุณมีทูโยรุนะไม่ว่าจะจากทำ quest เสร็จหรือว่าจากซื้อเป็น game pass นะครับนะแล้วก็ ฉายาที่สองก็คือได้จากการมีฮาคิราชันนะครับนะ มารีวิวอันแรกก่อนเลยแล้วกันอันนี้จะเป็นฉายาของ ทูโยรุนะครับนะก็จะคูณ stat ตามนี้เลยนะครับแล้วก็ เอฟเฟกจะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลยโอเคมาต่อมานะครับก็จะเป็นฉายาของคนที่มีฮาคิราชันนะปึ๊บอ่ะ stat ก็จะประมาณนี้เลยนะครับนะแล้วก็ออร่าก็ถือว่าเฟี้ยวนะอันนี้ถือว่าถูกใจผมนะครับนะ ก็แบบว่าเหมือนเอาฮาคิราชันมาเคลือบตัวนะครับนะ ใช้ได้ใช้ได้ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับฉายาทุกอย่างที่เพิ่มเข้ามานะครับผมนะ ก็ คลิปนี้ก็น่าจะจบแล้วนะครับนะคิดว่าน่าจะพูดไปทุกอย่างแล้วถ้าผมไม่ได้พูดอะไรไปก็ไปดูกันเอาเองในอัปเดต log นะครับใน Discord หรือว่าในเกมก็ได้นะครับ มีอัปเดต log อยู่นะครับ ที่ขวาบนตรงนี้เลยนะในเกมแล้วก็อ่านเอานะครับในนี้นะครับ โอเคอ่าโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดกระดิ่งกันด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม